คุณโยม
วิภาค่ะ
วิภานะครับ
จ้ะเป็น เอฟซีท่าน
มาอินเดียใช่ไหมครับ
จ้ะใช่ค่ะมาอินเดียค่ะ
โอ้ มาอินเดีย
จ้ะ
แล้วได้เรียนรู้อะไรหรือแบบได้คุณค่าอะไรบ้าง
ได้เรียนรู้หลายอย่างค่ะ
อะไรบ้างครับ
โอ้ สี่สังเวชค่ะ
แล้วฮะ
แล้วก็ ความรู้เพิ่มเติมอีกเยอะของสี่สังเวชแล้วก็เรื่องพระพุทธศาสนานะคะ
อืม ว้าว แล้วจะมาอีกไหมเนี่ย
มาอีกค่ะ
มาอีกเลย
แต่ต้องดูสังขารก่อน
ตรงไหนที่ประทับใจที่สุดฮะ
ประทับใจที่ประสูติตรัสรู้
อ๋อเหรอฮะ
ปรินิพพาน
อ๋อ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์เจ้าค่ะ
ว้าว
โอเคค่ะ
ตัดสินใจนานไหมครับที่แบบมาครั้งนี้
ฮะ
ตัดสินใจนานไหมกว่าจะมาครั้งนี้ได้
ไม่นานค่ะ
ไม่นานเนาะ
ก็เคยมาแล้วหนึ่งครั้งมานี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ
เคยมาสองสามครั้งแล้วเหรอ
สามครั้งแล้วค่ะ
ว้าวเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยสาธุ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณมากก็ขอให้ปลอดภัยแล้วแบบแข็งแรงครั้งหน้ามาอีกเนาะ
ค่ะ สา สาธุค่ะค่ะค่ะขอ
ปีหน้าใช่ไหมช่วงธันวาคม
ขอขอบคุณท่านดรด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อด็อกเตอร์ชัยใช่ไหมครับ
มา ดรชายกับดรท่านมหา
อ่าน้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์
อันเดี๋ยวดูผู้นำทัวร์เนาะ
จ้าสาธุค่ะ
ฮัลโหลท่านผู้นำทัวร์ครับแนะนำหน่อยโยมต้อยใช่ไหมครับว้าวคนนี้เลยนะครับติดตามโยมต้อยได้ทางไหนครับเนี่ย
ทาง
เผื่อเผื่อใครอยากไปอินเดีย
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กชื่อ
ชื่อพัทราค่ะ
พัทราภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นามสกุล
อิทธิวัฒนคุณค่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่
อิทธิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่าชื่อชื่ออะไรฮะ
เฟ ซบุ๊ก น้ำฟ้า
น้ำฟ้า
สิริธนาเอ่อเอ่อนามสกุล อะไรนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละน้ำฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ไปให้โอเค
น้ำฟ้าสิริธนาอะไรพุทธเนี่ยนามสกุลลูกชายค่ะ
รับทราบ ได้เลยครับคอมพิวครับ